กิเลส มันพัด มันซัดเอา จิตใจของคนในทางเลวโดยส่วนมาก คิดดูใจของเราทุกๆคน ที่มันซัดไปเนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งนั่น มันซัดไปกี่มากน้อยแล้วก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวคิดถึงโน่นแล้วคิดถึงนี่คิดถึงบ้านถึงเรือนคิดถึงลูกถึงหลาน คิดถึงการถึงงานคิดถึงเรื่องความมีความจน คิดถึงเรื่องความทุกข์ความโศก ความคับแค้นแน่นใจสารพัดทุกอย่าง มันซัดเราไป เราไม่รู้เรื่องของมัน คนเราเกิดขึ้นมาก็เปรียบเหมือนกับว่า เอามาวางไว้กองขยะ หมดแมงอะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง ตอมตึกอยู่นั่นแหละ กิเลสทั้งหลายก็เหมือนกับมดแมงหรือของ กองขยะนั่นแหละ สารพัดแต่มันจะรุมล้อมสารพัดแต่มันสกปรก ใจของเราก็เลยไม่รู้เรื่อง การที่ไม่รู้ใจอย่างเดียว เป็นเหตุให้ ต่ำช้าเร็วทรามทุกสิ่งทุกประการ ถ้าเรารู้ใจเสียอย่างเดียว ก็นับได้ชื่อว่าผ่อนคลาย ความสกปรกนั้นออกไป เรารู้แต่ว่าใจ เข้าใจแต่ว่าใจ แต่ตัวใจแท้ๆนั้น มันอยู่ที่ไหนกัน อันนี้สิมันร้ายกาจมาก น้ำซัดคือกิเลสซัดไป ไม่ทราบว่าตกไปที่ไหน น้ำซัดไปมันไม่มีกลับคืนมาสักที ไหลเอื่อยเรื่อยไปจนกระทั่ง ตกทะเล กิเลสทั้งหลายก็ ซัดเอามนุษย์ของเราไปเหมือนกันนั่นแหละ ของไม่มีตนมีตัวดอกน้ำ แต่มีกำลังแรงที่สุด สามารถที่จะพัดเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ กิเลสของเราก็ไม่ไม่มีตนมีตัวเหมือนกัน แต่มันหักซัดเอาคนไป กิเลสของคน มันไม่มีตนมีตัว ตัวจิตนั่นน่ะตัวใจนั่นน่ะ ไม่มีตนมีตัว คันเรารู้เรื่องจิตเรื่องใจไปแล้ว ง่ายสบาย ฝึกหัดปฏิบัติกรรมฐานก็เพื่อชำระใจนี่ตอนนั้นน่ะ เราต้องการต่อสู้กับใจนี่แหละ ถ้าไม่เห็นใจแล้วไม่ทราบจะไปต่อสู้ไหนกัน สงครามไม่มี สนามเพาะ ไม่ทราบไปรบยังไงกัน ต้องมีสนามเพาะสำหรับยึดไว้ ที่ป้องกันข้าศึกกันที่สุด มันจึงค่อยจะ รบรู้จักแพ้รู้จักชนะกัน ขอให้พากันพิจารณาทุกๆคน เรื่องใจของตน เวลานี้เราเห็นใจแล้วหรือยัง ใจคือลึกจิตของเรานั้นเห็นแล้วหรือยัง เรื่องกิเลสเป็นของมีสำหรับโลก ตั้งแต่เกิดขึ้นมา พอเกิดขึ้นมาก็ มีแล้ว มีพร้อมหมดทุกอย่าง กิเลสนี่เรียกว่าโลก ถ้ามีกิเลสยังก็เรียกว่าโลก ท่านทำแล้วเป็นไม่มีไม่มีกิเลส กิเลสนั้นท่านเรียกโลก ความสุขความทุกข์ก็เป็นโลก สรรเสริญนินทาก็โลก ได้ลาภเสื่อมลาภก็เป็นโลก ได้ยศเสื่อมยศก็เป็นโลก นี่แหละมันไหล มันไหลซัดเอาเราไป เสียใจ พระพุทธเจ้าท่านก็เทศนาว่า วิปโยโควิปโยสัมปโยโควิปโยโค ความเศร้าโศกเสียใจอะไรอาวรณ์นั้นล้วนแล้วแต่เป็น เรื่องของธรรมดาของโลก คนทั้งหลายนะเกิดขึ้นมานะ มันต้องมีทุกคน เรื่องเหล่านี้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าชำระ ของพระองค์ ให้หมดเสียจากคำด่า แต่ชำระก็ไม่ไปไหนหรอก ชำระออกจากพระองค์นั่นแหละ เฉพาะตัวพระองค์เอง คนอื่นไม่ชำระก็เอาเถอะใครจะเอาก็เอาเถอะ ใครจะกอบโกยไปก็เอา ไม่ว่าแล้ว ความโลภความโกรธความหลงกอบโกยเอาพอเถอะใครจะเอาเท่าไรก็เอาเถอะ ผู้ใดกอบโกยได้มากก็ได้หนักมาก ทุกข์มากเดือดร้อนมาก สละออกไป มันก็เบาบางสบาย กิเลสทั้งหลายเป็นของมีอยู่ในโลก อาตมายังพูดว่า พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์สาวกทั้งหลายก็ดี ท่านสละหมด กิเลสไม่เหลือในพระทัยของพระองค์ ในหัวใจของของท่านก็ไม่เหลือเลยหรอ คนเราเกิดขึ้นมาแล้ว มาแย่งไม่ชิงกัน เราเป็นของดิบของดีวิเศษวิโส แย่ง แข่งดีแข่งเด่น แย่งชิงกันความเป็นใหญ่เป็นโต แย่งลาภแย่งยศ ความสรรเสริญทั้งปวงหมด มันแย่ง แท้ที่จริงมันของทิ้งพระองค์ทิ้งไปแล้ว เรายังไม่ทันรู้เรื่องว่าเป็นหาเป็นของดี อาการทั้งหลายเหล่านี้นั่น เรียกว่าจิตตกต่ำ จิตมันมีอิสระในตัว ถ้าหากรู้เท่ารู้เรื่อง ตอนนี้ของเร็วสา รักษาตนได้ ไม่อยู่อำนาจของมันนั่น แล้วอยู่แต่ไม่อยู่บังคับของมัน มันอยู่ในอำนาจของกิเลส อันนั้นเรียกว่าจิตเป็นใหญ่ จิตเป็นใหญ่ที่นี้ไม่ได้ใหญ่ เหนือโลกหรอก ใหญ่เฉพาะตัวเอง โลกเขาจะเป็นไงก็เป็นไปเถอะ แต่มีอิสระในตัว มันอยู่ในบังคับของกิเลส คนที่มีอิสระในตัว ย่อมอยู่เป็นสุข คนที่เอาชนะโลก ย่อมอยู่เป็นทุกข์ คือว่าเอาชนะกิเลส ไม่ได้เด็ดขาด พระองค์ชนะชนะไอชนะตัวนั้น คนอื่นไม่กระทบกระเทือนเลย กิเลสของใครจะมีมากน้อยแต่อะไรก็ไม่กระทบกระเทือนเลย การเอาชนะโลกหรือชนะคนอื่นกระทบกระเทือนเลย เดือดร้อนเลย หมายจะเอาชนะเขา แต่แท้ที่จริงเอาชนะไม่ได้คนเดียว จะใหญ่สักเท่าไรก็ใหญ่เถอะมีอำนาจวาสนาสักเท่าไรก็ มีไปเถอะ หงายหลังตรงนั้นเนี่ยหลังแอ่นมาตรงนั้นเนี่ย เอาชนะโลก พระพุทธเจ้าท่านสอนนักสอนหนา สอนพวกเรา เราเป็นพุทธศาสนิกชน คือว่านับถือพระองค์เป็น พระบรมครู นับถือพระคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์คำสอนพระองค์ มันเป็นศาสดายิ่ง แต่เราไม่รู้เรื่อง คำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ประสงค์มานั้น จึงให้พาให้น้ำพัดไปเรื่อยไป แท้ที่จริงก็คือว่า พระองค์สอนให้เรา มีเกาะมีแกะเป็นเครื่องอยู่ เราพากันจมน้ำยังไม่รู้จักจม น้ำซัดไปก็ไม่รู้จักว่ามันซัดไป พระองค์เทศนาปฏิปังกเวสถะ อย่างโอโคนาภิกิรติ ท่านทั้งหลาย จงหาเกาะหาที่พึ่ง เกาะแกะเป็นที่พึ่ง คือเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เราตัวของเราเป็นที่พึ่ง ให้เห็นจิตนั่นแหละ จิตนั่นแหละเป็นที่พึ่ง อย่ามันซัดไป อย่างว่าเราโกรธเขา เราเห็นใจเราโกรธ เราก็หยุดซะมาอยู่กับใจซะ เรารักเขา เราก็หยุดลงที่ใจนั่นแหละ เราอิจฉาริษยาเขา มันก็ใจนั่นแหละคนอิจฉาริษยา เขาน้อมเข้ามาใจนั่นแหละ อยู่ที่ใจแห่งเดียว นั่นแหละชื่อว่ามีเกาะหาเกาะหาแก่งที่พึ่ง อย่ามันซัดเราไป ที่ไปโกรธเขามันซัดเราไปแล้วนะ ที่ไปรักเขามันซัดเราไปแล้ว มันซัดเราไปไกลแล้ว ถ้าหากเรามีเกาะไปเป็นที่พึ่ง เข้าหาเกาะ คือรักษาจิต ให้อยู่ ถ้าเราจะพ้นได้จากทุกข์ เพราะมีเกาะมีแก่งมันไม่พึ่ง พระพุทธเจ้าสอนน้อยเดียวไม่ได้สอนมากหรอกสอนน้อยนิดเดียวสอน เห็นใจของตนเท่านั้นน่ะเป็นพอ เรียนมากรู้มากสารพัดทุกอย่าง รอบด้านรอบข้าง ถ้าไม่เห็นใจของแล้วก็หมดเรื่อง คือเรียนมากรู้มาก ส่งออกไป ได้แก่น้ำมันซัดไป ไปไกลแสนไกล เลยไม่รู้ตัว อันนั้นน้ำซัดไป ผู้เรียนน้อยนิดเดียว คือเรียนรู้ใจ ให้รักษาใจให้อยู่ ก็เป็นพอแล้วจะพ้นจากความทุกข์ใดก็เพราะใจ คือเรารักษาใจมาไม่ให้น้ำซัดไป นั่นก็เรียกว่าพ้นจากทุกข์ ถ้าหากเรารักษาได้ใจ รักษาใจได้จริงๆจัง จะให้โกรธก็ได้จะไม่โกรธก็ได้ จะอยู่เฉยๆก็ได้ ลองคิดดูมันสบายไหมล่ะ มันจะโกรธไหมโกรธมันจะสบายไหมล่ะ หรือมันไม่สบายโกรธนั่นหรือมันสบาย ไฟไหม้เผาภาพอย่างนั้นมันสบาย เอาชนะคนอื่น มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถ้าชนะตนเองล่ะ สงบนิ่งเฉย ไม่มีโกรธ มันก็สบายเลย ทุกคนก็หาความสบาย ทำอะไรก็หาความสบายนั่นแหละ หาเงินหาทองเข้าของสมบัติพระสถานอะไรทั้งหมด หาความสบายทั้งนั้น โลกเขาอ่ะ คนไม่มีจิตในใจเฉยๆคนไม่โกรธ จะไปเชื่อเขา ไปเชื่อเขาโน่นน่ะ คือเขาไม่โกรธแล้วเขาอยากให้เราโกรธอย่างเขาสิ อยู่เฉยๆไม่จะดีอะไรเขาว่างั้น เราไม่เห็นความดีของเราไม่เชื่อความดีของตน นี่เมื่อไม่โกรธมันก็สบายสิทำไมยังไม่เห็นอ่ะนะ ทางปวงหมดอย่างที่พูดมา ความรักก็ดีความชังก็ดีความโกรธความเกลียดอะไรต่างๆหมดทุกอย่าง นั่นเรียกว่ากิเลส เราละกิเลสเนี่ยต้องการละกิเลส ภาวนาทำสมาธิก็ต้องการละกิเลสนะ ไกลแสนไกลไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ไปเถอะ ละนี่ได้แล้วก็เป็นพอ ถ้าละไม่ได้แล้วก็เข้าเขานั่นแหละไปไกลเลยก็ไปเถอะ มันยากนะกิเลสของคน มันมีแทบทุกคนเลยนะ ถ้าเราชำระแล้วก็สบาย ถ้าเราชำระก็เดือดร้อนวุ่นวายตลอดเวลา พระอานนท์ ชมนักชมหนา ชมพระพุทธเจ้า น่าอัศจรรย์เนาะพระองค์น่าอัศจรรย์จริง ตรัสรู้ในระหว่าง ตรัสรู้ในระหว่างคืออะไร ตรัสรู้ในระหว่างคือตรัสรู้ในท่ามกลาง ของกิเลส มีราคะเป็นต้น เกิดขึ้นมามีทุกคนราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิมีทุกคน พระองค์ก็มีพระองค์เกิดในระหว่าง อยู่ในระหว่างกลางนะแต่ตรัสรู้ในระหว่างนั้น คือในกองกิเลสนั่นเอง เอากิเลสนั้นมาตรัสรู้ จะเอาอะไรมาตรัสรู้ ไม่ใช่ไม่ไม่มีกิเลสไม่มีอะไรตรัสรู้หรอก เหตุนั้นพระอานนท์ยังชมนักชมหนาอย่าว่าแต่พระอานนท์เลย เราทุกคนก็ต้องชมเหมือนกัน มันยากตรงนี้แหละ เอาละเทศแล้ว ฟังเทศแล้วต้องกระทำตาม ฟังแล้วไม่ทำ เดี๋ยวก็ลืมหายไป ฟังแล้วต้องทำตามทุกอย่างที่อธิบายมา เป็นเครื่องทดสอบทดลอง กิเลสของตน คือว่านั่งมันไม่ค่อยสบายหรอก มันเป็นเหตุให้เดือดร้อนวุ่นวาย เราไม่เคยนั่ง ไม่เคยนอน นอนก็นอนสบาย นอนฟูกนอนเบาะนอน นั่งก็นั่งเก้าอี้สบาย มันเลยไม่ได้ ไม่ไม่เห็นความทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาทุกข์ เทศนาถึงเรื่องทุกข์พระองค์เที่ยวแต่ก่อนไม่ได้เหมือนกับทุกวันนี้หรอก รถมุ้งก็ไม่มี เที่ยวป่าเที่ยวรุกขมูล ทำทุกกิริยากิริยาอยู่ถึงหกพรรษา ถ้าไม่กลัวสัตว์ร้ายต่างๆเป็นเสือเป็นยุงก็ไม่กลัว ไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่าใครมาดีลมมาดีเดียอะไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้ว มุ่งหมายจะเอาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าเดียว เราไม่เป็นอย่างนั้น ทำเล็กน้อยก็ คอยแต่ปวดแข้งเมื่อยขา เจ็บหลังเจ็บเอว คิดถึงที่นอนแล้ว นั่งคิดถึงที่นั่งนู่น ที่เคยสบาย ดินเหลือบยงก็คิดถึงมุ่งถึง ที่นอน นี่จึงว่ามาหัดทดสอบทดลองกิเลสของตน มันจะฟูขึ้นมานั่นมันจะฟุ้งขึ้นมาในที่นั้นเนี่ย จะได้ชำระกันสักที เรามีการชำระกิเลสอย่างหมู่นี้สักทีตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เลยเป็นนิสัยเคยชินติดตัวไปแล้ว เหตุนั้นจึงว่า ให้ตั้งใจทำลองดูทำสมาธิ ฟังก็ฟังมามากมายล่ะ อ่านหนังสือก็เรียกว่าฟัง แต่ฟังโน่นฟังนี่ฟังไหนก็ ฟังกันมามากแล้ว ครูบาอาจารย์หลายท่านเลย พระที่ไหนเทศก็เทศเหมือนกันนะ องค์นั้นเทศดีองค์นี้เทศไม่ดีอะไรต่างๆ อันเรามันไม่ดีมันก็ไม่ดีอะสิ เราดีแล้วมันดีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มาตั้งใจทำภาวนากันลองดู ทำสมาธิกันลองดู ให้ กำหนดเอาพุทโธอันเดียว ไม่ต้องเอาอื่นไกล คือจิตอันเดียว มันไม่ใช่หลายอย่าง จิตมันมีอันเดียว ตั้งใจแน่วแน่ในพุทโธอันเดียวนั่นแหละ เราให้ให้ตั้งใจพุทโธอันเดียวให้จิตมันรวมในที่นั้น ความเชื่อมั่นว่าความดีอยู่ตรงนั้นแหละ เราจะตั้ง จิตให้จิตให้พุทโธตรงนั้นให้ตั้งอยู่ในที่นั้นแหละเรียกว่าเชื่อมั่นในที่นั้น อันอื่นมันก็ละหมดละสิ่งอื่นละหมดเลย เหมือนกับเราฟังอะไรที่มันเพราะ ฟังเพลงฟังขับฟังเพลงอะไรต่างๆหรือเราดูอะไรที่มันชอบอกชอบใจ ดูหนังดูลิเกอะไรก็ตามเถอะ มันแน่วแน่มันเชื่อเดียวแล้ว มันชอบใจเดียวแล้วอันอื่นมันวางหมด ภาวนาก็เช่นเดียวกัน เอาสตินั่นแหละ จิตสติ อันเดียวกันนั่นแหละ แต่มันแยกมันแตกต่างกัน สติคือผู้รักษาผู้ควบคุม จิตคือผู้คิดผู้นึก อันเดียวกันนั่นแหละผู้คิดผู้นึกผู้นึกผู้ควบคุมอันเดียวกันนั่นแหละ แต่มันทำหน้าที่คนละอย่างกัน ควบคุมจิต ให้แน่วแน่ในพุทโธเดียว หากว่าจิตแน่แน่ในที่นั้นแล้ว มันจะวางเองของมันแล้ว มันจับว่าพุทโธนั่นจับว่าผู้รู้ว่าพุทโธนั่น พุทโธแท้คือผู้รู้ คำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธนั้นไม่ใช่ผู้รู้นั่น ผู้รู้ต่างหาก ผู้นึกคิดพุทโธนั่นต่างหาก จับผู้รู้นั้นได้แล้วมัน ลืมไปไม่รู้ตัวแล้วอันพุทโธ ไม่จับเอาตัวจิตใช่ ความคิดคนนึกก็ไม่มีครับ หายหมด เห็นแล้วเห็นจิตตนเองแล้วครับ จิตรวมเรียกว่าจิตรวม ไม่มีอารมณ์อื่นไกล เฉพาะจิตอันเดียวรวมแน่วลงไปเลย มันจะสบาย จิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ความเมื่อยของความหิว ต่างๆหายหมด รวมเต็มที่แล้วหาย ถ้าไม่รวมเต็มที่ก็ยังไม่หายไปหรอก ต้องทำอีก ทำแล้วแล้วมันรวมเต็มที่ แล้วมันจะหายไป มันลงถึงอัปปนาเรียกว่าอัปปนา เข้าถึงใจแล้วครับ ใจกับจิตอันเดียวกันแหละ คันหากว่า มันเข้าถึงใจได้จิตก็ไม่มี หายไปความคิดความนึกเรียกว่าจิต หายไป มีความรู้สึกตัวอยู่ในภายใน แต่ในคิดในนึก มันเปลี่ยนสภาพไปอย่างนี้ จิตใจมันเปลี่ยนกันไปอย่างนี้สติสมาธิมันเปลี่ยนไปอย่างนี้ เรียกว่าสมาธิแล้วนะ จิตเข้าถึงสมาธิแล้ว เราหัดตรงนี้แหละให้มันมากหัดตรงนี้มันได้บ่อยๆ หัดให้มันชำนิชำนาญ ความชำนิชำนาญนั่นนะหัด ได้แล้วมัน ยืนเดินนั่งนอน ทุกอิริยาบถ หัดได้เสมอ ขณะหัดได้ชำนิชำนาญแล้ว กำหนดเวลาได้ก็ได้ นั้นเราจะได้ต่อสู้ กิเลสอย่างที่อธิบายให้ฟัง มันไม่ไหลไปแล้วคราวนี้ ไม่ไหลไปตามกระแสมันหรอก ไม่ไหลไปที่ต่ำแล้วไม่ตกนรกแล้วคราวนี้ จิตมีอิสระในตัว ไม่ชื่อว่าเราเอาจิตได้แล้วใจจิตของเราได้แล้ว ทำภาวนาบางที ให้พิจารณา ขันธ์ห้านี่แหละ ขุดอยู่ในที่เดียวนี้เอง ไม่ต้องไปขุดในที่อื่น ขุดค้นลงไปในที่นี่แหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขุดค้นลงไปขุดค้นลงไปหากจะได้ของวิเศษ
ยัง
ปัญหาของเทวดา
ปัญหาของเทวดา
ที่ ถามพระ กุมารกัสสป
ที่ ถามพระ
ว่ามีจอมปลวกอันหนึ่ง
กุมารกัสสป
มีรูขุดเข้าไปขุดเข้าไปในรูนั้น
เพราะว่ามีต้นปลวกหนึ่ง มีรูขุดเข้าไปขุดเข้าไปในรูนั้น
ขุดลงไปจะเห็นเต่า ขุดลงไปจะมีทางสี่แยก
ขุดลงไปก็เห็นเต่า
มีทางสี่แพร่ง
ขุดลงไปก็มีทางสี่แยก
ขุด มีทางสี่แพร่ง ขุด